แล้วเราก็มาถึง McDonald แล้ว อ้าวเด็กๆได้อะไร ได้อะไรมักซิมได้อะไรกิน
Kipet.
แกะออกมา ยาดาได้อะไรกินคะ
Dus moet de schoenen daar blijven? Moet de schoenen daar blijven?
แฮมเบอร์เกอร์
ไหนเอาออกมากินเลย
Visburger.
นี่ของมาม่า
พี่รักกินไม่ได้แบบนี้ครับมันยาวเกิน
เบอร์เกอร์ ไก่นะคะ ว้าวนี่ของเด็ก เฮียพี่ดา
Dank u zeer.
กิน
Dank u voor ons hier te brengen.
อย่าทะเลาะกัน ถ้าไม่ทะเลาะกันก็จะเอามาอย่างนี้แหละ ถ้าวันไหนทะเลาะกันก็ไม่เอามา เข้าใจไหม มีความสุขไหมถ้าไม่ทะเลาะกันอะ Blijอะ Als geen ruzie is. So happy?
ไหนอ่ะ
Hm? Als geen ruzie is, toch happy? Toch beter dan ruzie? Allee, eet maar. กินก่อนนะคะ